ตามรายงานล่าสุดตลาด Bitcoin ETF ของสหรัฐได้เห็นการไหลออกติดต่อกัน ห้า วัน ซึ่งบ่งบอกว่าความเชื่อมั่นของเหล่านักลงทุนได้ลดลงเมื่อเร็วๆนี้ โดยเมื่อวานนี้ Bitcoin Spot อี ที เอฟ ได้รายงานถึงการไหลออกสุทธิรวมอยู่ที่ สี่จุดสามแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทาง Grayscale อี ที เอฟ จี บี ที ซี ได้เห็นการไหลออกสุทธิอย่างมีนัยสำคัญที่ แปดสิบเก้าจุดเก้าเก้า ล้านดอลลาร์ในวันนั้น ซึ่งส่งผลให้มีการไหลออกสุทธิในอดีตที่ สิบหกจุดหก พันล้านดอลลาร์ โดยการไหลออกของ Bitcoin ETF ระดับสีเทาของ จี บี ที ซี ได้ปฏิเสธที่จะหยุดการกัดกร่อนมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการถือครอง Bitcoin ของบริษัท นับตั้งแต่ทำการเปิดตัว อี ที เอฟ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม แต่ในทางกลับกันผู้สนับสนุน จี บี ที ซี ยังคงมีความหวังถึงการไหลออกที่จะชะลอตัวลง ในขณะที่การคาดการณ์มากกว่านั้นสินทรัพย์ที่เหลืออยู่ของกองทุนมากกว่าครึ่งหนึ่งยังคงติดอยู่ในบัญชีที่ต้องเสียภาษี โดยทางนักวิเคราะห์เหล่านี้เชื่อว่านักลงทุนไม่น่าจะขายการถือครอง จี บี ที ซี เพราะต้องเสียภาษีจำนวนมาก เว้นแต่และจนกว่าพวกเขาจะเต็มใจออกจากการลงทุนใน Bitcoin โดยก่อนหน้านี้ได้มีรายงานว่าผู้เล่นที่ล้มละลายอย่าง เอฟ ที เอ็กซ์ Genesis และอื่นๆได้ขายการถือครอง จี บี ที ซี ของตน แต่อย่างไรก็ตามค่าธรรมเนียมการจัดการที่สูงก็ยังคงเป็นสาเหตุสำคัญที่อยู่เบื้องหลังการอพยพของ จี บี ที ซี ที่ปฏิเสธที่จะหยุด โดยทางมิเชล โซเน็กไซ ซี อี โอ ของทาง Grayscale ได้ระบุว่าเขาจะลดค่าธรรมเนียม จี บี ที ซี แต่ไม่ได้บอกว่าจะเกิดขึ้นเมื่อใด ในขณะเดียวกัน Grayscale Bitcoin อี ที เอฟ จี บี ที ซี ได้บันทึกการไหลออกที่แข็งแกร่ง แต่ในทางกลับกัน BlackRock มีการบันทึกการไหลเข้าที่สอดคล้องกันในช่วง เจ็ดสิบ วันที่ผ่านมาติดต่อกัน ในวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด เมษายนได้รายงานถึงการไหลเข้าของ ไอ บี ไอ ที Bitcoin อี ที เอฟ ของทาง BlackRock อยู่ที่ สิบแปดจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ ด้วยเหตุนี้การไหลเข้าทั้งหมดของ ไอ บี ไอ ที จึงทะลุระดับกว่า สิบห้าจุดสี่ พันล้านดอลลาร์ ในทางกลับกัน อี ที เอฟ เอฟ บี ที ซี ของทาง Fidelity ได้บันทึกการไหลเข้าสุทธิที่สูงสุดในบรรดา Bitcoin Spot อี ที เอฟ โดยมีมูลค่ากว่า สามสิบเจ็ดจุดสามเก้า ล้านดอลลาร์ และในปัจจุบันในตอนนี้ราคาของ Bitcoin นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ หกหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ โดยในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานั้น ราคาของ Bitcoin ได้มีการซื้อขายกันบวกเพิ่มขึ้นมา หนึ่ง จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ โดยล่าสุดตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคที่สำคัญอย่างตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีแดงบ่งบอกว่าในระยะยาว Bitcoin นั้นอาจจะตกอยู่ในเทรนขาลงในฝั่งของตัวชี้วัดที่สำคัญอย่าง เอ็ม เอ ซี ดี เองล่าสุดในตอนนี้เส้นสัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นยังคงอยู่ต่ำกว่าระดับของเส้น Signal Line และยังคงอยู่ต่ำกว่าศูนย์โดยล่าสุดตอนนี้ Histogram ของ เอ็ม เอ ซี ดี เองยังคงบ่งบอกว่าเหรียญนั้นอาจจะมีแรงซื้อเกิดขึ้นมาได้โดยบ่งบอกว่าตอนนี้ Bitcoin นั้นยังคงมีแรงซื้อมากกว่าวันก่อนหน้าโดยนักลงทุนส่วนใหญ่ยังคงเฝ้ารอปรากฏการณ์ Bitcoin Halving ที่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่อีกกี่ชั่วโมงข้างหน้าโดยทางเรายังคงมองว่าราคาของ Bitcoin นั้นอาจต้องเผชิญกับระดับแนวต้านที่สำคัญหากพุ่งขึ้นไปจากเหตุปรากฏการณ์ Halving ที่ระดับราคา แปดหมื่นเก้าพัน ยู เอส ดอลลาร์และถ้าหากร่วงลงมานั้นอาจต้องเผชิญกับระดับแนวรับที่สำคัญของฟิโบนัชชีที่ระดับราคา ห้าร้อย ห้าหมื่นหกพันหกร้อยสิบหก ยู เอส ดอลลาร์และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ